สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าในปี หกห้า นี้ซ้อเป็นกังวลใจคนที่เกิดวันอะไรมากที่สุดก็คงเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ เพราะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับมี ตำแหน่งของดวงดาวนะครับที่เข้ามาทำมุมสัมพันธ์ที่ในเชิงลบค่อนข้างมากฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์หลายๆคนนะครับที่ กำลังเผชิญชะตากรรมในยุคโควิดอย่างนี้ไม่ว่าจะในเรื่องของภาระรายจ่ายภาระหนี้สินการเจ็บป่วยอุบัติเหตุอุบัติเหตุหรือความวุ่นวายในหลายๆมิตินะครับแต่ถามบอกว่าต้องเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านไหมไม่นะครับใครที่มีดวงดาวเข้ามารับในเชิงบวกก็ถือว่าเป็นคุณแก่ดวงชะตาและถ้าใครที่เกิดในราศีที่ดีนะครับราศีนั้นๆก็จะส่งเสริมให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะครับผ่านพ้นปัญหาไปได้ง่ายกว่าแต่ใครที่เกิดในราศีที่ไม่เด่นนะครับการจะผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหานั้นก็ยากเย็นแสนเข็ญขึ้นไปอีกฉะนั้นก็ภาวนาว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์หลายๆท่านนะครับจะอยู่ในตำแหน่งหรือในมุมของดวงดาวที่ดีนะครับและมีดาวรับในดวงชะตาก็คงต้องขอบอกว่าในตรงส่วนของดวงชะตานะครับของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในปีหกห้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นกังวลใจก็คือคนพาลหมอนหมิ่นหาเรื่องหาราวครับ ฉะนั้นการใช้ชีวิตปกติของคุณการใช้ชีวิตอยู่บนยวดยานพาหนะใดๆก็ตามนะฮะก็คงต้องควรจะต้องพึงระมัดระวังใครจะปาดหน้าปาดหลังใครจะ ทำตัวไม่สุภาพแซงคิวหรือทำตัว ไม่ดีกับเรานะครับแกล้งเอาหูไปนาเอาตาไปไล่นะครับและก็ไม่ต้องไปสนใจกับเขานะฮะและเราจะผ่านพ้นปัญหาในปีหกห้าได้ ก่อนที่จะเข้าเรื่องอื่นๆนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณงามๆกับเพื่อนๆนะครับที่กดกดไลค์กดแชร์และกดหัวใจให้กับซ้อและที่สำคัญขอคนละหนึ่งแชร์จริงๆนะครับไม่ว่าท่านจะชื่นชอบคลิปหนึ่งคลิปใดของซ้อและถ้าชื่นชอบมากรอบนี้มีการส่งดาวให้กับซ้อได้ด้วยฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปใดๆจะส่งดาวมาเป็นกำลังใจให้กับซ้อก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างงาม และในตรงส่วนของใครที่สนใจในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวทักไลน์เข้ามาได้ครับนะมีค่าครูเล็กน้อย ไปดูกันต่อนะครับในตรงส่วนของที่เกี่ยวข้อง กับในเรื่องเงินเรื่องทองซ้อเกริ่นไปแล้วนะฮะในเรื่องของภาระรายจ่ายในเรื่องของภาระหนี้สินของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับมันจริงๆแล้วมันมาตั้งแต่ปีหกสี่แล้วพอต่อยอดในปีหกห้ามันยิ่งหนักกว่าเดิมมันยิ่งซ้ำเติมมันยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดนะครับฉะนั้นการดำเนินชีวิตมันดูจะยากเย็นแสนเข็ญเสียเหลือเกินฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์ซ้อเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับในการที่จะเผชิญชะตากรรม ในยุคโควิดอย่างนี้ในภาวะเศรษฐกิจที่มันดูย่ำแย่มันดูวุ่นวายมันดูอะไรไปหมดเลยนะฮะฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับหลายๆคนอาจจะได้ทำในสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับและไม่คุ้นเคยกับเส้นทางของชีวิตก็เป็นไปได้ นะแล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์หลายๆคนนะครับควรต้องพึงระมัดระวังนะฮะ บริวารให้โทษหรือทุจริต ฉะนั้นใครที่ทำการค้าอยู่ใครที่เป็นหัวหน้างานอยู่หรืออะไรอยู่ดูลูกน้องตัวเองดูลูกจ้างตัวเองดีๆนะครับว่าเขามีความทุจริตหรือทำงานสะเพร่าเฉยๆนะครับส่วนในเรื่องเงินเรื่องทองก็คงต้องบอกว่าพอหมุนพอจ่ายพอหยิบพอจับพอใช้พอสอยไปได้เป็นจังหวะเป็นระยะ และพอพูดถึงในเรื่องของบริวารนะครับก็ขอเกริ่นไปในตรงส่วนของเรื่องบุตรหลาน ฉะนั้นในเรื่องของบุตรหลานเนี่ยมีโอกาสไหมกี้นี้ทำนายแล้วว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะฮะจะมีโอกาสเจ็บป่วยมีโอกาสอุบัติเหตุอุบัติเหตุมีโอกาสมีภาระหนี้สินก็หมายความว่าในเรื่องของบุตรหลานนะฮะก็อาจจะมีข่าวร้ายหรือข่าวไม่ค่อยดีเข้ามาให้สะเทือนจิตใจคนที่เกิดวันอาทิตย์อีกเช่นอาจจะบาดเจ็บล้มป่วยอาจจะอุบัติเหตุอุบัติเหตุอาจจะไปสร้างภาระมูลหนี้นะครับนะซึ่งใครมีลูกหลานที่อยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวก็อาจจะไปกู้หนี้ยืมสินหรือสร้างอ่าซื้อซื้อบ้านซื้อช่องอะไรประมาณนี้อ่ะไปกลับไปในที่ในเรื่องของการงานกันนิดนึงนะครับการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ดูดีกว่าปีที่ผ่านมานะฮะดูดีกว่าปีหกสี่ฉะนั้นในปีหกห้าการที่ดาวการงานนั้นดูดีกว่าก็ถือว่าไปได้ในระดับที่น่าพอใจทำไมถึงแค่ระดับที่น่าพอใจอย่าลืมคำทำนายนะฮะคนพาลหมอนหมอนหมิ่นหาเรื่องหาราวนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ฉะนั้น สิ่งใดๆนะครับที่จะทำก็คงไม่ได้ง่ายนะครับแล้วซอก็บอกแล้วว่าสิ่งใดๆที่จะทำคนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือต้อง ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับไปรับผิดชอบหรือหน้าที่การงานใหม่ๆที่ไม่ได้คุ้นเคยมากมายนะหรืออาจจะเจองานที่ยุ่งยากและลำบาก ฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์หลายๆคนนะครับก็คงต้องขอบอกว่าเฮ้ยโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมันมาพร้อมความยุ่งยากมันมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงมันมาพร้อมกับความแปลกใหม่ฉะนั้นในเรื่องของการงานซอคิดว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ยังพอมีโอกาสที่จะมองหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองนะครับอ่ะไปดูในเรื่องของความรักความใคร่กันนิดนึงในเรื่องของความรักความใคร่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะดูหมองหม่นมากสักหน่อย ทำไมถึงหมองหม่นมากขนาดนั้นเพราะว่า ดวงดาวนั้นนะครับถึงจะไม่ได้เสียหายอย่างแท้จริง แต่ก็ไม่ได้มีดวงดาวเข้ามารับอย่างแท้จริงด้วยเช่นกัน ฉะนั้น ทิศทางในเรื่องของความรักนะครับก็อาจจะเป็น โทษอยู่ในระดับหนึ่ง นะฮะแต่ถามบอกว่าเฮ้ยเสียหายขนาดแบบว่าต้องเตียงหักเลิกล้างวุ่นวายไหมนะครับก็ต้องบอกว่า ก็ต้องแล้วแต่คนด้วยนะฮะต้องแล้วแต่คนด้วยว่าเขามีดาวรับแค่ไหนถ้าเขามีดาวรับก็จบข่าวแต่ถ้าเขาไม่มีดาวรับนะฮะการที่จะขุ่นข้องหมองใจกันการที่จะเกิดความวุ่นวายในการครองคู่ในการใช้ชีวิตรักชีวิตคู่ที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคนมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ฉะนั้นนะครับมีสิ่งใดที่ขุ่นข้องหมองใจกันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยพูดค่อยจาแล้วก็ใจเย็นๆใจร่มๆนะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ขอให้โชค